สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับละ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่า สำหรับ มื้อนี้ผมก็สินำหลักสิบบนอ่าหลักสิบบนมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับละสำหรับงวดที่ผ่านมาเขาก็เบิ่งนะครับละ หลักสิบบนลงสามสูตรกับผ่านทั้งสามสูตรนี่ครับ ตัวที่มาก็คือเลขหกนะครับละ ครับ ตัวที่ชนสองสี่หกเจ็ด ครับสองสี่หกเจ็ดมาที่เลขหกก็เน้นให้ติดหกกับเจ็ดนะครับครับเน้นให้ติดหกกับเจ็ด ก็มาที่เลขหกครับนะ ก็มีหกหนึ่งหกสองแต่ไม่มีหกสามน่าเสียดายนะครับไปไม่ถึง ข้ามไปไปเป็นหกสี่หกห้านะครับน่าเสียดายตัวที่ข้ามมานะเลขสามหลักหน่วยครับตัวที่ข้าม อ่าหนึ่งสองสี่ห้านะครับถ้ามีเลขสามนี่เต็มเต็ม สามตัวตรงครับเนาะนี่ครับหลักร้อยกับมานี่ครับหลักร้อยกับมากัน สรุปแล้วก็งวดที่ผ่านมามาแค่ อ่าหลักร้อยแล้วก็หลักสิบสองงวดแล้วหลักร้อยกับหลักสิบมานะครับเนาะ พลาดแค่หลักหน่วยอ่าครับก็น่าเสียดายครับเนาะหลักร้อยกับหลักสิบเขามาถ่า สองงวดแล้วนะครับเนาะหลักหน่วยก็น่าเสียดายมากครับ อ่าหลักร้อยก็ เข้าสองงวดด้วยกันเนาะเข้าสองงวดแล้วด้วยกัน เดี๋ยวคลิปที่สอง ผมสิลงหลักร้อยอ่าในมือนี้ คลิปในคลิปที่สองนะของมือนี้เลยค่อยติดตามชมนะครับหลักร้อยนี่ผ่านมาสองงวดแล้วงวดก่อน ที่ออกแปดที่สามอ่าผมก็ให้ติดเจ็ดกับแปดก็มาที่เลขแปดนะครับงวดที่ผ่านมาออกแปด หกสามผมก็ให้ติดเจ็ดกับแปดคือเก่าเพราะว่าเขาได้สามตัวผม อ่าคิดว่าหกเขาที่มาหลักสิบเขาก็มาแล้วนะมาที่หลักสิบอ่า แปดคาดว่าที่มาที่หลักร้อยเขาก็มาที่หลักร้อยนะครับละเดี๋ยวงวด นี่จะได้ตัวใดหลักร้อยคอยติดตามชมในคลิปที่สองครับละคลิปนี้เข้ามาเบิ่งหลักสิบกันก่อนครับละ ก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนแล้วเฮาก็จะมาเบิ่ง อ่าสูตรแรกที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วครับนะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรที่ เดินดีอ่าสถิติก็เป็นสูตรห้าตัวครับเนาะเป็นสูตรห้าตัวสถิติ ครับสิบสองงวดสถิติสิบสองงวดงวดที่สิบสามนำลงครับ เขาก็เดินมาแล้ว อ่าสี่งวดนำนะครับ สี่กับงวดที่ผ่านมานะครับ นำลงงวดที่ออกศูนย์ สี่สี่อ่า งวดที่ผ่านมา เลขที่ออกแปดหกสาม แปด หก สามครับ หลักสิบก็คือเลขหก ครับตัวที่มาก็คือเลขหก ผ่านเป็นงวดที่สี่ครับเนาะ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่สิบเจ็ด ถ้าเดินต่อถ้าเดินต่อ นำลงอ่าสี่งวดแล้วอ่างวดนี้เป็นงวดที่ห้าที่นำลงครับเนาะ ขออ่า เอา สีแป๊บนึงครับที่ ว่าตรงสีกับสีท่าครับเนาะครับ สีไล่ตาครับตรงสีนี่คือกันเนาะ ต้อนรับสูตรนี่กะ ผมว่า อ่าทุดยอดครับเนาะเดินมาแล้วสี่งวดนี่ครับเป็นสูตรน้อยตัวเนาะเป็นสูตรห้าตัวเท่านั้นครับ แต่ว่าที่มีค่า x อยู่ตัวแรกครับเนาะครับมีค่า x อยู่ตัวแรก มาเบิ่งวิธีคำนวณกันเลยครับ วิธีคำนวณสูตรนี้ เอาที่ใส่หลักแสน ของรางวัลที่หนึ่งบวก อ่าหลักพันของรางวัลที่หนึ่ง บวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งครับ มาเบิ่งกันเลยครับ หลักแสนและหลักพันก่อนอ่าแสนและพันแสนก็คือศูนย์ พันก็คือเจ็ดอ่าศูนย์บวกเจ็ด ศูนย์บวก เจ็ด แล้วก็บวกสิบและหน่วยของรางวัลที่หนึ่ง บวกสิบและหน่วยก็คือหกกับสาม หกและสามครับ เดี๋ยวเราจะมา บวกกันเลยครับเนาะ ศูนย์ไม่มีค่าครับ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสามได้สามสามบวกสาม เป็นหกตัวแรก ได้หก หกบวกสองอ่ะ บวกบวกสองค่า x ที่ได้ครึ่งวันนี้เลยครับ อ่ะหกบวกสอง ก็ที่เป็นแปดแปด หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งตรงนี้นับเรียงครับแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ครับบวกสองก็จะได้เป็นแปด แปด เก้า ศูนย์ และหนึ่ง ครับ ตัวไหนจะมานะครับ ตัวไหนจะมา ความน่าจะเป็น เขาเดิน เบื้องตามที่เขาเดินนะครับ เอฟ ซี ครับเบื้องตามเขาเดินเขาจะเดินมาแบบนี้มาแบบนี้ ความน่าจะเป็นน่าจะอยู่ที่ ผมว่าเนาะ ถ้า ความคิดไม่ผิดพลาดก็คือ น่าจะเก้าภายในเก้าศูนย์หนึ่ง ผมว่าน่าจะมี สักตัวนะครับงวดนี้ หลักสิบอ่ะถ้าคาดไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเบิ่ง อ่ะตอนชนกันนะครับ เดี๋ยวเราเบิ่งสูตรที่สองอ่ะ สูตรที่สองเป็นสูตรสูตรนี้ก็เป็นสูตรเก่า ที่เดินดีที่กัน เป็นสูตรเก่า ครับ สูตรนี้เป็นสูตรถือว่าโอเคเดินดีมากนี่ตั้งแต่อ่าฟังนี่แล้วนะครับสูตรนี้ เดินตั้งแต่อนากระดาษแผ่นนี้แล้วนะแผ่นแรกนี่ครับ สถิติก็สิบสามงวด แล้วก็งวดที่สิบสี่น้ำลงครับน้ำลงก็เดินมาสี่งวดแล้วก็มา ลดงวดที่ออกเก้าหกสองแล้วก็มาเตรียมหน้ากระดาษผมก็เลยเขียนใส่กระดาษแผ่นใหม่นะครับนี่ครับก็มาต่อกระดาษแผ่นนี้นะครับเขาก็เดินต่อมาแล้วนี่ครับงวดที่ผ่านมาเขาก็เดินมาแล้วสี่งวดนะครับเดินมาแล้วสี่งวดสำหรับ สูตรอ่านี่เดินมาแล้วสี่งวดครับ งวดที่ผ่านมาเลขที่ออก แปด หกสาม ครับ แปดหกสามครับ เลขหกอ่าคือหลักสิบ ครับมาที่ เลขหกผ่านอ่าครับ งวดต่อไปสิเป็นงวดที่ ยี่สิบสาม อ่าถ้าเดินต่อครับนะ จะเป็นงวดที่ยี่สิบสาม ครับทาสีให้เรียบร้อยจะ ได้เห็นชัดเจนครับครับนะสูตรนี้เป็นสูตร หกตัวอ่ะครับหกตัวไม่มีค่า x นับเรียงครับสูตรนี้ นับเรียงไปเลยครับเนาะ วิธีคำนวณกับว่าหลายนี่ครับวิธีคำนวณก็ง่ายๆสำหรับสูตรนี้ครับเนาะ เขาที่ใส่อ่าหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกหกครับหลักหมื่น บวกหก มาเบิ่งหลักหมื่นตัวไหนครับเนาะ หลักหมื่นก็คือเลขเก้า นี่ครับ เก้าบวกหกครับ อ่าบวกกันเลยครับเก้าบวกหกเป็นสิบห้าก็จะได้ห้านับเรียงไปเลย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นี่ครับ สูตรที่เป็นสูตรนับเรียงนับละนี่ครับเป็นสูตรนับเรียง ความน่าจะเป็นจะเดินต่อหรือไม่ตัวไหนจะเดินต่อนับละนี่ครับ อ่ะงวดที่ผ่านมาสูตรนี้ก็ตกอยู่แถวแถวซื้อเลขเก้ากับเลขศูนย์นับละนี่ครับ อ่ะ ตามนี้เลยนับละ จะมาให้เห็นหรือไม่ จะมาให้เห็นหรือไม่ ไม่มี อ่าครับ มาเบิ่งสูตรที่สามที่ผ่านเข้ามาคือกันอ่ะจากงวดที่แล้วเนาะแต่ว่าสูตรนี้ นำลูกช่องเพิ่งได้สองงวดเนาะเป็นสูตรกะ ไม่ก็มูเนี่ยไม่ก็มูเพิ่งเดินสองงวดเนาะ งวดที่ผ่านมา เลขที่ออก แปด หก สามครับแปดหกสามครับเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรหกตัวกันอ่ะไม่ อ่ะแต่ว่ามีค่า x อยู่ มีค่า x อยู่หนึ่งที่นะครับเนาะ เลขหกคือ หลักสิบ นะครับ เลขหกคือหลักสิบ ผ่านนะผ่านเป็นงวดที่สองสูตรนี้ ขอให้เดินต่องวดนี้นะครับนี่ครับผ่านสองงวดแล้ว ขอให้เดินต่อ ขอให้กอดคอกันมานะครับครับ วิธีคำนวณอ่าง่ายๆสูตรนี้ก็ง่ายอยู่นะครับ เขาสิใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งหลักร้อย ครั้งที่สี่ครับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งและหลักร้อยครั้งที่สี่บวกเก้าคงที่สองตำแหน่งสามกับอ่าคงที่ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งอ่าร้อยครั้งที่หนึ่ง ก็คือเลขสอง เลขสองครับเนาะ สองแล้วก็ร้อยครั้งที่สี่อ่ะ ร้อยครั้งที่สี่คือเลขสามนะ เลขสาม ก็บวกเก้าคงที่นะครับ ครับ สองบวกสามเป็นห้า ห้า บวกเก้าเป็นสิบสี่ได้สี่สิได้คืองวดนี้เลย สี่เป็นตัวแรก สี่ นับไปอ่ะสี่ตัวเดี๋ยวมาให้เบิ่งก่อนนะครับ นับเลี่ยงไปสี่ตัวก่อนเออจังค่อยบวก ค่า x ที่สองแล้วก็เลี่ยงไปสองตัวนี่ครับข้างหลังนับ นับไปเลยนี่ครับสี่ตัว นับถึงเจ็ดนี่ครับอ่าสี่ ห้า หก เจ็ดเจ็ดบวกสองก็เป็นเก้า เก้าแล้วก็ศูนย์นี่ครับ ตามนี้เลยครับเนาะขอให้เดินต่อครับเนาะขอให้เดินต่องวดต่อไปเป็นงวดที่ อ่าสิบแปด รวมสถิติด้วยนี่ครับ สถิติสิบห้างวดอ่างวดที่สิบหกสิบเจ็ดนำลงผ่านนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สิบแปดจะผ่านหรือไม่อ่า เดี๋ยวมาเบิ่งสูตรอ่าที่สี่แต่ว่าที่จริง เอฟ ซี อ่าก็ว่าเอา คือบ่เอาแค่อ่าสามสูตรครับเนาะ ก็อยากได้สามสูตรอยู่แต่ว่าอ่าสูตรนี้ผมเห็นเขาเดินดีครับเป็นสูตรเก่าที่ผมเคยนำลงคือกันครับแต่ว่าเขามีการหลุดอยู่ครับ ครับ เอฟ ซี เบิ่งฟังนี่นะครับครับนำลง เขาไม่หลุดเลยฝั่งนี้นะครับครับเดิน สถิติอ่าสิบหกงวดอ่างวดที่สิบเจ็ดสิบแปดนำลงเขาก็เดินต่อครับเขาก็เดินที่นำลงสองแล้วก็ พลิกมาฝั่งนี้ เขาก็เดินมาอีกสองงวดเป็นสี่งวดที่ห้าเขาหลุดครับงวดที่ออกสองสองหนึ่งหลุดนะครับ แล้วก็ผมพักงานเอาไว้สองงวดครับเขาก็เดินต่อแล้วนะครับเดินต่อสองงวดแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว เขาน่าจะนิ่งแล้วนะก็นำกลับมา ครับ สมทบกันเป็นสูตรที่สี่ มาชน อีกสูตรหนึ่งครับ นะชนอีกสูตรหนึ่ง นะครับที่ งวดที่พักงานก็ เดินนะเดินต่อนะครับเป็นสูตร หกตัวเป็นสูตรหกตัว นะครับ กลับมาเดินต่องวดต่อไป ที่เป็นงวดที่ ยี่สิบสี่ งวดที่ยี่สิบสี่ <coughs> ครับ วิธีคำนวณครับสูตรนี้ เอาที่ใส่หลักร้อยครั้งที่สาม บวก หลักหน่วย ครั้งที่สามห้าครั้งแล้วก็บวกเก้าคงที่ครับละครับเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งหลักร้อยครั้งที่สามครับละ หลักร้อยครั้งที่สาม เลขแปดครับ เลขแปดอ่า ผมก็ได้เขียนเอาไว้แล้วครับเลขแปดแล้วก็ อ่าผมคืออ่าเป็นยังคือผมคือเขียนเลขห้ามาเบิ่งครับละครับ ตรงนี้ตำแหน่งนี้เขาบอกเขาบวกกันหาครั้งผมที่เอา อ่าตัว ที่บวกกันหาครั้งแล้วมาลงนี่ได้ได้เท่าไหร่ก็มาลงนี่ครับละนี่ตำแหน่งนี้บวกกันหาครั้ง อ่าได้เท่าไหร่ผมจะนำมาลงแถวกลางนี้ครับละ ตรงเลขเก้าก็เป็นเลขคงที่นะครับละอ่ามาเบิ่ง อ่าทำไมถึงได้เลขห้าครับละ หลักหน่วยครั้งที่สามอ่าหลักหน่วยครั้งที่สามหาครั้ง หลักหน่วยครั้งที่สามก็คือเลขหนึ่งครับ หนึ่งบวกกันห้าครั้งก็ได้ห้าก็คือได้ห้าครับละนี่ครับ แล้วก็บวกเก้าคงที่เอามาเบิ่งกันเลย วันนี้จะได้ตัวใดแล้วเนาะ แปดบวกห้า เป็นสิบสาม ได้สาม สาม บวกเก้า เป็น สิบสองได้สองตัวแรก ได้สองครับ สอง สาม สี่พอได้สี่ส่วนนี้ที่มีค่า x อยู่สองหม่องครับบวกสองบวกสองครับ ตัวที่สามบวกสองตัวที่สี่บวกสองเท่านั้นเราก็นับเรียงไป สี่ บวกสองเป็นหก ครับ สี่บวกสองเป็นหกหกบวกสองก็ได้แปด แปดแล้วก็เก้า ครับ ก็จะได้ สองสามสี่หกแปดเก้าอ่าครับ ความน่าจะเป็นนะครับเนาะตัวไหน จะมาอ่าให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะเป็นสูตรที่อ่าเดินดีอยู่รุดแค่ข้างเดียวอ่ะกำลังเดินนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่ง อ่าทุกๆสูตร ที่ผมได้นำลง ในมื้อนี้อ่าไผที่ ติดตามเฉพาะ สูตรอ่าเฉพาะสามสูตรที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วเรามาเบิ่งสามสูตรก่อนอ่านะครับ สูตรแรกมีเลขหกอ่าเลขหกมีหนึ่งสูตรสองสูตร สามสูตรงวดที่ผ่านมากับชนที่เลขหกนะครับเนาะ อ่าก็วันนี้ก็มีเลขหกอีกคือเก่านะครับสามเฉพาะสามสูตรนี้ให้ให้เบิ่งก่อนนะครับ ตัวต่อมา อ่าเลขเก้า ครับ มีหนึ่งสูตร สองสูตรสามสูตรนะครับถ่าย เอฟ ซี จะมองว่าอ่าทำให้ดูสามงวดว่าสามสูตรนี้ก่อนนะครับ ชนที่หกและเก้าแล้วก็ตัวต่อมาเลขศูนย์ นะครับศูนย์จะชน สามสูตรนี่เฉพาะสูตร สามสูตรที่ ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับนี่คือสูตรพักงานเอาไว้เขาเคยเดินดีแต่ว่าเขาก็หลุดหนึ่งครั้ง เดินมาแล้วสองงวดหลังจากหลุดครับ มาชนกับสูตร ที่ผ่านเข้ามาสามสูตรนี้ตัวใดชนนะครับ ตัวแรกคือเลขหก นี่ครับ อ่าหกเท่ากับว่าหกนี่ชนสี่สูตรแล้วนะครับ ตัวต่อมาเลขแปดอ่าเลขแปด นี่เขาจะได้เลขแปดเพิ่ม อ่าได้เลขแปดเพิ่มนะครับเนาะ ครับเลขแปดชนสามสูตรเขาจะเอาสามสูตรและสี่สูตรนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัวสุดท้ายคือเลขเก้านี่ครับเลขเก้า เท่ากับว่าตัวที่ชนสี่สูตรก็จะมีหกกับเก้า ตัวที่ชนสามสูตรก็จะมีแปดกับศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นงวดนี้อ่า หลักสิบ หลักสิบบนจะได้ หก อ่าหกแปดเก้าศูนย์อ่าเนี่ยครับ หกเรียงตามลำดับ หก แปด เก้าและศูนย์ครับจะได้สี่ตัวนะครับจะได้สี่ตัวตัวไหนจะมา ครับตามนี้เลยนะครับ สนับสนุนตลาดกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าไม่ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ พอหน่อยนะครับเด้อสิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี รับลมรับชมนะครับ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นผมก็บ่รู้ว่าจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับแต่ทางด้านหลักร้อยและหลักสิบมาเดิน คู่กันมาแล้วสองงวดนะงวดนี้จะเดินต่ออีกหรือไม่หลักสิบนะเนาะตัวไหนจะมาตัวที่ชนสี่สูตรหรือว่าตัวจะชน สามสูตรนะเนาะ ตัวที่ ชน สี่สูตรเดี๋ยวผมทาให้เบิ่งทาสีไว้นะเนาะตัวที่ชนสี่สูตรก็คือหกกับเก้านะครับตัวที่ชนสาม สูตรก็คือแปดกับศูนย์อ่าครับตามนี้เลยอ่าถ้าบ่ได้ชอบเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ